สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้คุณครูก็จะพาพวกเราไปรู้จักกับสมบัติของเส้นขนาน ซึ่งมีทั้งหมดอยู่สองข้อเป็นเรื่องที่เราจำเป็นที่จะต้องรู้นะคะ ในกรณีที่เราไม่มีอุปกรณ์หรือเครื่องมือในการวัดระยะห่างของเส้นขนาน เราก็จะใช้สมบัติซึ่งในรูปเส้นขนานนั้นๆ ก็จะมีเส้นตัดขวาง แล้วก็จะมีมุมมาให้หนึ่งมุมนะคะ เพื่อเป็นการยืนยันแล้วก็อ้างถึงสมบัติของสองข้อนี้ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเราไปฟังเพิ่มเติมจากที่คุณครูได้ อธิบายให้พวกเราฟังไปเลยค่ะ นักเรียนมารู้จักกับสมบัติของเส้นขนานข้อที่หนึ่งกันค่ะ มาดูตัวอย่างก่อนเลยนะคะ ส่วนของเส้นตรงพฟตัดกับส่วนของเส้นตรงบปและส่วนของเส้นตรงทท ทำให้เกิดมุมแย้งภายในขึ้นมา มีขนาดเท่ากับหนึ่งร้อยสามสิบห้าเท่ากัน เพราะฉะนั้นรูปนี้จึงสรุปได้ว่า ส่วนของเส้นตรงปพ ขออภัยค่ะ ส่วนของเส้นตรงบปขนานกับส่วนของเส้นตรงททเพราะมีมุมแย้งเท่ากันนะคะ เพื่อให้เกิดความชัดเจนมากขึ้นไปดูตัวอย่างที่สองกันเลยค่ะ ตัวอย่างที่สอง ส่วนของเส้นตรงอหตัดกับเส้นตรงทยและเส้นตรงสส เกิดเป็นมุมแย้ง ภายในก็คือ เก้าสิบห้า องศาและ แปดสิบ องศา เรียกว่ามุมแย้งที่มีขนาดไม่เท่ากัน ในตัวอย่างนี้นะคะ จะสรุปได้ว่า เส้นตรงทยไม่ขนานกับเส้นตรงสสเพราะมุมแย้งไม่เท่ากัน นักเรียนเห็นข้อแตกต่างหรือยังคะ ว่าจะทำยังไงเราถึงรู้ว่ารูปใดคือ เส้นขนาน รูปใดไม่ใช่เส้นขนาน ให้สังเกตจากมุมแย้ง ถ้ามุมแย้งภายในมีขนาดเท่ากัน แสดงว่ารูปนั้นคือเส้นขนาน จำไว้นะคะ เพราะฉะนั้นสรุปได้ดังนี้ค่ะว่า เส้นตรงหนึ่งเส้นตัดกับเส้นตรงคู่หนึ่งแล้ว เส้นตรงคู่นั้นจะขนานกันก็ต่อเมื่อมีมุมแย้งเท่ากันนะคะ อันนี้คือสมบัติข้อแรกไปดูสมบัติข้อที่สองกันเลยค่ะ มาพิจารณาสมบัติข้อที่สองกันค่ะ ตัวอย่างนะคะ เส้นตรง คิว อาร์ ตัดกับเส้นตรง เอ็ม เอ็น และเส้นตรง โอ พี นะคะ เกิดเป็นมุมภายในที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัด มุมภายในเส้นตัดก็คือเส้นตัด คิว อาร์ นะคะ เส้นตรง คิว อาร์ คือเส้นตัดขวาง เพราะฉะนั้นเกิดเป็นมุมภายในที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางก็คือ ห้าสิบห้า องศากับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า องศา เรานำมุมที่อยู่ ข้างเดียวกันของเส้นตัดนี้มาบวกกัน ถ้าหากว่าได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ ถ้าหากได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ นั่นก็แสดงว่าเส้นตรง เอ็ม เอ็น ขนานกับเส้นตรง โอ พี ซึ่งก็แน่นอนค่ะว่า ห้าสิบห้า บวก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ก็ได้เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ อันนี้ถ้าไม่เชื่อลองลองบวกดูทดดูก่อนก็ได้นะคะ จึงสรุปได้ดังนี้ค่ะว่า เส้นตรง เอ็ม เอ็น ขนานกับเส้นตรง โอ พี เพราะขนาดของมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวาง รวมกันแล้วได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เพื่อให้เห็นความแตกต่างที่ชัดเจนนะคะ ไปดูตัวอย่างที่สองกันเลยค่ะ ตัวอย่างที่สอง เส้นตรง จี เอช ตัดกับเส้นตรง ซี ดี และเส้นตรง อี เอฟ นะคะ เกิดเป็นมุมภายในที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางก็คือ หนึ่งร้อยสิบ องศาและ เก้าสิบเจ็ด องศา ทำเหมือนเดิมค่ะ นำมุมภายในที่อยู่ข้างเดียวกันมาบวกกัน หนึ่งร้อยสิบ บวกกับ เก้าสิบเจ็ด เราก็จะได้เท่ากับ ไม่ค่อยชัดเจนใช่ไหม ได้เท่ากับ สองร้อยเจ็ด องศา ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่ได้เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ จึงสรุปได้ดังนี้ค่ะว่า เส้นตรง ซี ดี ไม่ขนานกับเส้นตรง อี เอฟ เพราะขนาดของมุมภายในที่อยู่ข้างเดียวกันรวมกันแล้วไม่เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เราจะยึด หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเป็นหลักนะคะ ถ้ามุมที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางเนี่ยรวมกันได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ เมื่อใดแสดงว่าเส้นตรงคู่นั้นขนานกัน แต่ถ้าไม่ใช่จะน้อยกว่าหรือมากกว่า ไม่ใช่ หนึ่งร้อยแปดสิบ แสดงว่าเส้นตรงคู่นั้นไม่ขนานกัน สมบัติในข้อที่สองนี้จึงสรุปได้ว่า เส้นตรงเส้นหนึ่งตัดเส้นตรงคู่หนึ่งแล้ว เส้นตรงคู่นั้นจะขนานกัน ก็ต่อเมื่อนะคะ มีมุมภายในที่อยู่ข้างเดียวกัน รวมกันแล้วได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ สมบัติทั้งสองข้อนี้ นำสมบัติทั้งสองข้อนี้นะคะ ไปตอบคำถามท้ายคลิปให้ถูกต้องค่ะ ไปเลยค่ะ
อ่าต่อมานะคะมาตรวจสอบความเข้าใจของเราค่ะ คุณครูจะทบทวนให้อีกรอบหนึ่งก็คือสมบัติของเส้นขนานจะมีอยู่สองข้อนะคะ ก็คือเส้นข้อแรกเลยก็คือ เส้นตรงสองเส้นจะขนานกันก็ต่อเมื่อมีมุมแย้งเท่ากันนะคะ ส่วนข้อที่สองเส้นตรงสองเส้นจะขนานกันก็ต่อเมื่อมีมุมภายในที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางรวมกันแล้วได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาเท่านั้นนะคะ เส้นตรงสองเส้นนั้นถึงจะขนานกันอ่ะทีนี้เรามาตรวจสอบดูกันว่าเส้นขนานของเรานะคะ ในหน้า สี่สิบแปด แล้วก็หน้า ห้าสิบ ที่คุณครูให้ทำนี้ว่าขนานกันหรือไม่เอามาดูหน้า สี่สิบแปด ก่อน ที่พวกเราจะต้องได้ทำอ่านโจทย์ให้เข้าใจนะคะ ว่าโจทย์ต้องการให้เราทำอะไร เส้นตรงหรือส่วนของเส้นตรงแต่ละคู่ขนานกันหรือไม่เพราะเหตุใด โจทย์ต้องการให้เรา แสดงเหตุผล ว่าเส้นตรงสองเส้นนี้ขนานกันไหม เราก็จะใช้สมบัติของเส้นขนานเข้ามาช่วยนะคะ ในการอธิบายเหตุผล นักเรียนมาดูนะ โจทย์ข้อที่หนึ่งเขาให้เส้นตรงมานะใช่ไหมคะ แล้วก็มีเส้นตัดขวาง ก็คือเส้น เอ็ม อาร์ เนี่ยก็คือเส้นตัดขวาง เกิดเป็นมุมแย้ง เจ็ดสิบห้า องศาเท่ากัน เห็นไหมคะ เข้าสู่เข้าสมบัติ ของเส้นขนานเลย จึงสรุปได้ดังนี้ค่ะว่าเส้นตรง เอ เอฟ ขนานกับเส้นตรง จี แอล เพราะ มุมแย้งมีขนาดเท่ากัน ส่วนข้อไหนถ้ามุมแย้งไม่เท่ากันเราก็บอกว่าอย่างเช่นเนี่ย จี แอล นะคะ เส้นตรง จี แอล ไม่ขนานกับเส้นตรง เอ็ม อาร์ เพราะ มุมแย้งไม่เท่ากัน ก็แค่ให้เหตุผลแค่นี้นะคะ เพราะเราเรียนเรื่องสมบัติของเส้นขนาน เราก็อ้างสมบัติของเส้นขนานนี่แหละมาช่วยในการให้เหตุผลนะคะ อ่า ต่อมามาดูที่หน้า ห้าสิบ กันบ้างค่ะ โจทย์ให้ตอบคำถามสองข้อนะคะ อย่างเช่นข้อหนึ่งใช่ไหม โจทย์ให้เงื่อนไขมาบอกว่าเส้นตรง เอ ซี ขนานกับเส้นตรง อี จี นะคะ อ่า เขาตั้งมาเลยว่า เอ ซี เนี่ยจะต้องขนานกับ อี จี เพราะฉะนั้น เรามาตอบคำถามข้อที่หนึ่งกันก่อน มุมคู่ใดบ้างเป็นมุมภายในที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัดขวาง อ่า ให้มุมนี้เป็นมุมแรกก่อนนะ อย่างมุมนี้เรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือ เอ ไอ เค นะคะ มุม เอ ไอ เค นะคะ ใส่สัญลักษณ์มุมด้วย เวลาอ่านก็อ่านว่ามุม เอ ไอ เค นะคะ คู่กับมุม อ่ะ ต้องเป็นมุมภายใน เขาบอกว่าเป็นมุมภายในที่อยู่ข้างเดียวกัน ก็คือ อ่ะ มุมตรงนี้นะคะ มุมภายในข้างเดียวกันของเส้นตัดขวาง ชื่อว่ามุม อี เค ไอ นะคะ อ่ะ E K I ใส่สัญลักษณ์มุมด้วย และ อ่ะ มีสองคู่ก็คืออยู่คนละข้างกับเส้นตัดขวาง แต่ก็เป็นมุมภายใน อ่ะ ครูให้สัญลักษณ์สีแดง อ่า ก็คือมุมภายในที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัดขวาง อ่ะ มุมแรกตรงนี้ก่อนนะ มุมตรงนี้นะคะ ชื่อว่ามุม ซี ไอ เค มุม ซี ไอ เค กับ มุมตรงนี้นะคะ ก็คือมุม ไอ เค จี เรียบร้อยค่ะ นี่ก็คือเราบอกมุมภายในที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางครบแล้วนะคะ มีสองคู่นะคะ มุมภายในมีสองคู่นะ อ่า ต่อมาโจทย์ข้อที่สองถามว่า อี เค ไอ มีขนาดเท่าใด มุม อี เค ไอ ก็นี่ไง อี เค ไอ นั่นแสดงว่าคือมุมส่วนตรงนี้นะคะ อี เค ไอ คือตรงนี้นะ สมบัติของเส้นขนานข้อที่สองจำได้ไหม มุมภายในที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางเนี่ย รวมกันแล้วต้องได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศา เพราะฉะนั้นขาดอีกเท่าไหร่ถึงจะได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศา เอาสามสิบ หนึ่งร้อยสามสิบห้าเนี่ย จากหนึ่งร้อยสามสิบห้าขาดอีกเท่าไหร่ถึงจะถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ ให้เราตั้งเลย เอาหนึ่งร้อยแปดสิบตั้งนะคะ ลบหนึ่งร้อยสามสิบห้า ก็จะได้เท่ากับ สี่สิบห้า องศานั่นเอง ก็ตอบมุม อี เค ไอ เท่ากับ สี่สิบห้า องศานะคะ หนึ่งร้อยสามสิบห้า มาจากมุมภายในที่อยู่ข้างเดียวกันนี้นะ รวมกันกับ สี่สิบห้า ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ อ่ะ เขียนแบบนี้ให้ดูแบบ เขียนใหม่ อ่ะ มุมนี้ก็คือมีขนาด สี่สิบห้า องศานั่นเอง เพราะโจทย์กำหนดมาให้เราแล้วว่าเส้นตรง เอ ซี จะต้องขนานกับเส้นตรง อี จี ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นมุมภายในที่อยู่ข้างเดียวกันยังไงก็ต้องรวมกันให้ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเท่านั้น หรือจะตรวจสอบอาจจะตรวจสอบได้ดังนี้นะคะ เอา สี่สิบห้า เนี่ยไปบวก หนึ่งร้อยสามสิบห้า คำตอบก็จะได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ นั่นเองค่ะ วิธีการทำนะคะ ให้อธิบายออกมาแบบนี้นะ ที่คุณครูพาทำแบบนี้ ข้อต่อไปก็ทำเช่นเดียวกันค่ะ มีทั้งหมดสองหน้าทำเสร็จแล้วถ่ายรูปนะคะ ส่งให้เรียบร้อยแล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ครูขอลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ